อะไรคือความภาคภูมิใจของเมย์
การเอาชีวิตรอดพี่
ยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ถ้าเราไม่ทำงานไม่มีเงินพี่ หนูเคยกลับเข้าไปในหอไม่ได้เดินกลับเข้าไปขออยู่เราเข้าไปเอาเอกสารเพื่อจะมาสมัครงานเงี้ยพี่เขาก็เล่าให้ฟังนะว่าคนที่ออกไปข้างนอกออกจากหอไปอยู่ข้างนอกเงี้ย เดินข้างทางก็มีหนูเคยคิดถึงจุดตรงนั้นด้วยนะพี่ตอนอยู่ในหอว่า เราออกมาจากจุดเนี้ยเราจะไปเดินอยู่อย่างนั้นไหม
กลัวใช่ไหม
กลัวพี่
ทำไมถึงกลัวล่ะ
เราไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ยังไงกินยังไงนอนยังไงจากที่เราเคยอยู่มันมีพร้อมหมดทุกอย่าง
อืม
หนูคิดแค่ว่าหนูต้องทำงานแค่นั้นหนูต้องเอาตัวเองให้รอดต้องเอาให้มีที่ซุกหัวนอน คิดแค่นั้นเลยพี่
แล้วตอนนี้คำว่าเอาตัวรอดของหนูคือตอนนี้ ทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไง
หนูตอนนี้หนูเป็นพนักงานขายอยู่ร้อยแปดช็อป แต่ก่อนมาทำนี่หนูก็เป็นพนักงานเซเว่นมาก่อน เป็นพนักงานเอกภาพ แล้วก็เป็นพนักงานชงกาแฟมาก่อน
โอ้ทำมาหลายอาชีพเลย
แต่ว่าชงกาแฟหนูทำตั้งแต่อยู่ในหอ ปีนออกข้างหลังอย่างเงี้ยพี่ไปทำงาน
ทำไมต้องปีนอ่ะเขาไม่ให้ไปทำงานเหรอ
เขาไม่ให้คนเด็กออกข้างนอก
อ๋อเหรอ
มันเหมือนเราอยู่ในเขตที่เขาจำกัดไว้อย่างเงี้ยพี่ไปทำทุกวันทุกวันเขาจับได้ทีนี้เขาไม่เชื่อว่าหนูไปทำงานคิดว่าหนูไปเที่ยว หนูก็เลยพาเขาไปที่ทำงานหนู จากได้ปีนก็ได้เดินออกข้างหน้า
โอ้ สุดยอดมากเลยอ่ะ เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ ลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า